ส่วนมากนะคนก็พากันไปคลายร้อนช่วงนี้หน้าร้อนด้วยถ้าเกิดว่าพาลูกหลานไปเล่นน้ำดูป้ายเตือนดีๆนะคุณผู้ชมที่เขาปักป้ายเตือนเอาไว้เขาไม่ได้ติดป้ายเท่ๆไปอย่างนั้นเองแต่เขาเตือนจริงๆค่ะครั้งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นมีป้ายปักเตือนแล้วว่าห้ามเล่นน้ำแต่ถ้ามองด้วยสายตามันจะลึกสักแค่ไหนกันเชียวนะมีคุณพ่อคนหนึ่งค่ะปล่อยให้ลูกลงไปเล่นน้ำปรากฏว่าลูกจมน้ำพ่อเนี่ยก็กระโดดลงไปช่วยพอช่วยผลักลูกขึ้นฝั่งได้เสร็จตัวพ่อนั่นแหละกำลังจะจมน้ำลงไปค่ะ
อืม โอ้โฮ
โอ้ยรอดแล้วแล้วคุณเห็นป้ายไหมจะเอาอันใหญ่หรือเอาอันเล็กอะ
เขาปักทั้งบนบกทั้งในน้ำเลยนะ
ใช่ค่ะพี่บอลแล้วป้ายเขาขึ้นเลยว่านี่เขตอันตรายเพราะว่าน้ำมันลึก
อันนั้นคือทุ่นที่กั้นไว้ใช่ไหมครับ?
คืออย่าไปอย่าเลยไปตรงนี้
เออมันลึกแล้ว
มันลึกแล้วจริงๆคือมันไม่ได้เป็นทาง slope เหมือนเราค่อยๆลงบันไดอ่ะมันอาจจะเป็นแบบมันฟึบเลยอย่างที่พี่ต้นบอกจริงๆ
ฟึบเลย ฮะ
มันมีตลิ่งนิดนึงแล้วมันก็ฟึบหายลงไปเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณเกาะกลางน้ำปิงเมืองกำแพงเพชรนะคะคลิปนี้คนที่จมอยู่ตรงกลางคนนั้นแหละคุณพ่อ
เออ อืม
ไม่มีใครถ่ายตอนที่คุณพ่อลงไปช่วยลูกตัวเองขึ้นมาได้คือคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าพ่อกระโดดลงไปช่วยลูกหลังจากนั้นพ่อผลักลูกขึ้นมาบนฝั่งคือใช้แรงที่มีทั้งหมดผลักเด็กขึ้นมาแล้วตัวเองเกิดหมดแรงค่ะพี่บอล
ครับ
แล้วก็จมน้ำลงไปแบบนั้นคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาเป็นแฟนสาวของพ่อหนุ่มที่กระโดดลงไปช่วยนะคะยังบอกเลยว่าโอ๊ยพ่อพระเอกหนาวไหม
หนาวเลยพระเอกกู <laughs> พระเอกหนาวไหม ไม่สบายด้วยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาล้อเล่นกันเนาะ
ใจพี่หล่อมาก
อืม
จากเดิมที่แฟนหนุ่มของเราก็หล่อที่สุดอยู่แล้วตอนนี้รู้สึกว่าโอ๊ยพี่หล่อขึ้นอีกสิบเลเวลเลยค่ะผู้ชายคนนี้คือพี่สมฤกษ์ขออ่านชื่อดังๆเลยพี่สมฤกษ์ชิดสุระนะคะซึ่งเป็นฮีโร่ที่เข้าไปช่วยบอกว่าตอนแรกนะเห็นเขาลงไปช่วยลูกเขาก่อนแล้วพอตอนหลังนะเห็นเขาจมลงไปเองยังคิดว่าเอ๊ะเขาเล่นหรือเปล่าเพราะเนี่ยเขาพูดช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วเหมือนเขาจะยืนถึงเหมือนจะยืนไม่ถึงอ่ะสุดท้ายตัวเองเลยตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยค่ะคุณผู้ชมซึ่งจุดเนี้ยเขาก็ปักป้ายแล้วว่าอย่าลงไปเล่นมันน้ำมันลึกมากแล้วเคยตายมาแล้วหลายศพด้วยนะคะ
เออ ครับ อืม เออ
ชาวโซเชียลเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันบอกว่านี่เกือบซ้ำรอยปีที่แล้วนะ โอ้ถ้าซ้ำรอยนี่คือตัวตายตัวแทนเลยนะคุณผู้ชม
อืม
บางคนก็ชื่นชมพี่เขาว่าเก่งมากคุณพี่น้ำใจงามมากมีบางคนก็บอกว่างั้นแก้ปัญหาแบบระยะยาวไปเลยได้ไหมอ่ะให้เทศบาลเอาหินมาถมหน่อยได้ไหมเพราะมันเป็นหลุมลงไป
เพื่อให้มันไม่ลึกใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเขาตั้งใจเอาไว้เป็นบ่อเก็บน้ำเวลาหน้าแล้งอะไรอย่าง
อืม
เขาไม่ได้ให้คน
ใช่ใช่
นี้หรือเปล่า
ลงไปเล่นไง
เออมันไม่ใช่จุดที่ให้คนลงไปเล่นน้ำไง
มันเป็นบ่อขุด
เออ
เออก็จะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนี่ขนาดปักป้ายแล้วนะคะอย่าให้ถึงขั้นต้องแบบเอารั้ว
โอ้โฮ
ลวด
สายไฟ
เออ
เออลวดมาขึงไว้เหรอ
เออ อะไรอย่างเงี้ยอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย
คือ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่บ่อ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ป้าย
ค่ะ
อยู่ที่คน
คนไม่เคารพแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณมองไปด้านข้างคนลงไปเล่นกันเต็มเลย
เออ โอ้โฮ
คนลงไปเล่นกันอีกเพียบเลยค่ะ
เขาไม่กลัวกันเลยนะ
โอ้ยคือถ้าอยากจะเล่นนั่งบนฝั่งเอาขาจุ่มตีขาแตะแตะแตะแค่นี้พอได้ไหม
แจะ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  พอ
เออ ด้วยความเป็นห่วงแหละคุณผู้ชม เราไม่อยากจะตำหนิหรอกเนาะ
จริงๆค่ะ
ครั้งนี้ยังดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
โอ้แล้วเดี๋ยวยิ่งวันนี้วันอาทิตย์อ่ะพี่บอล
อืม
ส่วนมากก็จะพากันไปเนี่ยแดดแดดล่มลมตกไปนั่งเล่นกัน
ครับ
อย่าได้ประมาททีเดียวเชียวพรุ่งนี้ไม่อยากอ่านข่าวใครจมน้ำนะ
อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ